อ๋อ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
อยากเล่นซ้ำ อ๋อไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับผม
สนุกสนุกครับเป็นบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต
อืม
ที่ดูแบบว่าสามรอบครับผม จริงๆเราเราปกติเราเป็นคนที่ดูภาพยนตร์แค่รอบเดียวจริง
อ่า ปกติแล้ว
แต่ได้ความรู้สึกที่แปลกใหม่อย่างหนึ่งที่แต่ละรอบคือความที่ทุกคนมาดูแล้วมี react ที่แตกต่างกันอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม
happy กับ feel นั้นมากๆมันเป็น feel ที่มีหลากหลายอารมณ์มากในแต่ละ scene หรือในแต่ละรอบครับผมรู้สึกแบบ happy มากๆที่เห็นทุกคนแบบว่านั่งในโรงด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงณตอนนี้
อืม
ครับผมรู้สึกแบบ happy มีความสุขมากๆแล้วก็จริงๆจริงๆแบบดูหลายรอบแล้วเราเป็นคนที่แบบนั่นแหละแบบศึกษาไปเรื่อยไง
เออ
เราคือคือตอนแรกผมมอง acting มองภาพมองตอนนี้คือรู้ทุกอย่างเลยฮะเก็บทุกช็อต
ครับ คือรู้แล้วว่าเรามีจุดเด่นตรงไหน
เออ
จุดด้อยตรงไหน หรือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงไหนที่เราอยากจะแบบ
มีจุดเด่นไง ใช่ใช่ใช่
พัฒนาขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็หล่อดีครับรวม
โอ้โห โอ้โห คุยมาตั้งนาน สุดท้ายตบมาหล่อนี่เองอ่ะนะฮะหล่อไหมครับ
ๆพูดเล่นพูดเล่นนะครับพูดเล่นหล่อจริงไม่เถียง
หล่อจริงไหมครับ
หล่อหรือว่าหลอก
หล่อหล่อ
แล้วหนูอ่ะ
แหมหลากหลายหลากหลาย
เยอะครับ
เออ นะครับ
สนุก happy มากครับวันนี้
นี่เป็น moment ของคุณซีนั่นเองนะครับ ในการชมสามรอบก็มันจะมีความแตกต่างในการสัมผัสเรื่องของความรู้สึกแล้วกันนะครับผมอ่ะน้อง NuNew ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีครับ
เออ
ชอบตอนผีออกมามาก
หึผีหยอก
ผีพี่ทัพทีมครับ
อ๋ออ๋อครับ
เพราะว่ามีคนช่วยบิวอยู่ข้างหลังครับผีออกมาทีปึ้งออกมาก็จะว้า
ทุกคนกรี๊ดช่วย คือทุกคนเขาตกใจจริง
เออถ้าสำสำหรับทีมของเราเขารู้อยู่แล้วว่าผีออกมาเมื่อไหร่แล้วเขาก็ไว้เพื่อบิว
อ๋อแบบ
เราชอบชอบมากเลย
เอ
ก็เขา
อ feel แบบ 4D มีเสียงอยู่ข้างหลังเขาคอยบิวเราอยู่
ใช่ชอบมากครับ แต่ชอบที่ได้ดูกับทุกคนครับ
เออ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนจะหลับหรือยัง
อืม ยัง
ยังเนาะเหมือนได้ยินว่าหลับไปแล้ว
ยัง
หลับแล้ว
ยังอยู่กับเราได้อีกนาน
ยังอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
เออ
คนนี้นะท่านั่งแบบยังยังแต่แบบใกล้จะนอนแล้ว
เอาไหม หรือว่าดูแบบสบาย
ท่าเดียวกับเราไม่ใช่เหรอ
อ๋อ มันสบายไงเวลานอนดู
ๆเออ
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่ง moment เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ